ชายคนนี้ที่ดูเหมือนเมาหมัด แต่จริง ๆ แล้วเขาไม่ได้สับสนหรือเสียการควบคุมตัวเองแต่อย่างใด เขาแค่ดูถูกคู่ต่อสู้ของเขา และแสดงออกด้วยท่าทางเย้ยหยันออกมา แต่เมื่อเขาล้อเลียนคู่ต่อสู้นานเกินไปหน่อย เขาก็ต้องชดใช้ด้วยบทเรียนราคาที่แสนแพง นักสู้ชื่อดังจากซิมบับเวคนนี้ เป็นที่รู้จักในเรื่องความหยิ่งผยองและการโอ้อวดเป็นอย่างมาก เมื่อต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่อ่อนแอกว่า เขาไม่เพียงแต่ยั่วยุ แต่ยังบดขยี้อีกฝ่ายอย่างไร้ความปราณี ชัยชนะ สิบเจ็ด ไฟต์ติดต่อกันทำให้เขามั่นใจในตัวเองและคิดว่าตัวเองนั้นเก่งที่สุด และเริ่มไร้ความเคารพต่อคนอื่นไป และครั้งนี้ก็เช่นกัน เขามองว่าการแข่งขันครั้งนี้เป็นเพียงอีกไฟต์ง่ายๆ ในเส้นทางการป้องกันแชมป์ของเขา เขาทำท่าทางที่ผ่อนคลายลดการ์ดและหยอกเย้าคู่ชกของเขา ราวกับว่าตัวเองนั้นคนละระดับอย่างชัดเจน หวังเพียงให้ตัวเองเป็นจุดสนใจ แต่ในการแข่งขันอะไรก็เกิดขึ้นได้ หมัดหนักๆของคู่ชกซัดเข้าหน้าเต็มๆทำให้อาการเมาแท้จริงเริ่มปรากฏจนแทบจะล้มกลิ้งบนเวที และเพิ่งจะประคองสติได้ แชมเปี้ยนผู้โอหังก็โดนซัดจนล้มไปอีกครั้ง จนลุกขึ้นไม่ได้และเขารู้แล้วว่าอาการเมาหมัดจริง ๆ นั้นเป็นยังไง